แล้วเขาก็อธิบายขั้นตอนว่ายังไง
สั้นแต่ว่า เอกสารเราต้องครบทาง แต่ว่าเขาจะตรวจเอกสารว่าครบไหมถ้าอันไหนไม่ครบยังไงแต่ว่าให้เอามาเพิ่ม
ว่าตอนนี้มากันครบไหมหรือว่ายังไง พอเขาร่างคำแจ้งความเสร็จเนี่ยกลับมาหาผมอีกทีนึงเพื่อเอาบัตรคิวเอกสารแจ้งความไปแจ้งความครับขั้นตอนนี้แค่นี้เลยครับ แต่มันจะช้าตรงที่ว่า ร้อยเวรจะต้องมาพิมพ์พิมพ์ชื่อพิมพ์แบบร่างร่างคำ
ค่ะส่วนเอกสารไส้ในทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวเราค่อยแนบไว้ให้เขาอีกที
มีน้ำมีผ้าเลย อันนี้กินว่าโคตร
ทำทำมาแล้วยกมือหน่อยนะครับจะได้จะได้เช็คได้ว่ามีใครมาบ้าง ชิโนไทยครับ
ยังค่ะ
C บอร์ด บี เอ็น ซี วี เอ พี ครับ แอล วี บี ครับ ลาดกระบัง
สาวๆเราจะร้อนไหม ไม่แต่ว่าเดี๋ยวน้องเก็บไอ้เนี่ย ยังยังไม่ได้แจ้ง
ผมสุพจน์สุขล้ำนะครับจาก ตัวแทนบริษัทไทยโรตารี่เอนจิเนียริ่ง จำกัดมหาชนนะครับทางผมเป็นตัวแทนของบริษัทแล้วก็รวมทั้งกลุ่ม สมาพันธ์ผู้รับเหมาของไทยออยล์นะครับก็มา ขอแจ้งความร้องทุกข์นะครับกับทางสถานี ตำรวจแหลมฉบังนะครับก็ให้ทางตำรวจเนี่ยได้ช่วยรับเรื่องของเราแล้วก็ประสานงานกับทางผู้ที่รับว่าจ้างเราเนี่ยเข้ามาคุยให้ให้ให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับความเดือดร้อนเนี่ยเรามาตั้งแต่ quarter ที่หนึ่งของของปีนี้แล้วจนใกล้จะสิ้นปีแล้วครับก็มากกว่า เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วครับตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่อง cash flow ของโปรเจกต์ครับผมทางสมาพันธ์เนี่ยแล้วก็กลุ่มสมาพันธ์ของของผู้รับเหมาเนี่ยได้เรียกร้องและร้องทุกข์ไปกับทางหน่วยราชการนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมจนมาถึงวันนี้นะครับก็สุดท้ายแล้วเนี่ยอยากจะวิงวอนนะครับและขอความอนุเคราะห์สำหรับผู้ที่มีอำนาจช่วยผลักดันเรื่องของเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องของปากท้องของพี่น้องแรงงานนะครับที่เดือดร้อนอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่มี ข้อที่จะสรุปนะครับในเวลาอันสั้นหรือเปล่าเนี่ยไม่มั่นใจก็ต้องขอวิงวอน กับทางของผู้มีอำนาจนะครับแล้วก็ส่วนของราชการนะครับช่วยกันผลักดันนะครับไม่ให้ทางพี่น้องแรงงานเราเนี่ยมีปัญหานะครับกรณีที่บริษัทเนี่ยมีปัญหามันก็จะส่งต่อปัญหานี้ไปกับ พี่น้องแรงงานรวมทั้งตัวครอบครัวของพี่น้องแรงงานด้วยนะครับก็อันนี้ขอบคุณมากครับ
ทางเราเองก็เป็นหนึ่งใน บริษัทที่อยู่ในกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อน จากปัญหาในครั้งนี้นะครับ ที่เรารวมตัวกันมาแล้วมาที่สภ.แหลมฉบังเนี่ยเพื่อใช้สิทธิ์ที่เราที่เรามีนะครับเรียกร้องให้ทางขอความอนุเคราะห์นะครับจากทางหน่วยงานราชการให้ช่วยตรวจสอบดูว่า มันมีช่องทางไหนที่จะช่วยเราได้หรือไม่เพื่อให้ปัญหานี้มันลุล่วงนะครับเพราะว่าถ้าปัญหามัน มันยาวไปกว่านี้หรือว่ามันมัน ยืดเยื้อนะครับมันไม่เป็นผลดีกับ ทุกฝ่าย นะครับก็อยากให้ เรื่องมาถึงทางหน่วยงานราชการส่งต่อไปให้ทาง คนที่มีอำนาจคนที่มีอำนาจในการเดินเรื่องนะครับช่วยลงมาดูนะครับให้ช่วยมา ตรวจสอบให้พวกเรานิดนึงนะครับว่ามันจะจบกันได้อย่างไร นะครับเราก็อยู่ในระดับที่ว่า ก็แย่มาหลายเดือนแล้วนะครับ นะครับอย่างท้ายสุดนะครับบริษัทอย่างที่เราพูดกันว่าบริษัทที่สายป่านเล็กๆอาจจะไปต่อไม่ไหว นะครับบริษัทที่ยังมีสายป่าน ก็ ยังดำเนินการได้แต่ว่าในระยะยาวนะครับกว่าจะ recover กลับมา นะครับมันก็จะใช้เวลาแต่ที่ผมห่วงก็คือในเรื่องของ แรงงานทักษะฝีมือในของกลุ่มพวกเราเนี่ยแหละ ที่อาจจะต้องแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วกว่าจะได้แรงงานที่มีทักษะฝีมือทำงานในโรงกลั่นโรงปิโตรเคมีคอลพวกนี้ กลับมาเนี่ย ใช้เวลาเพราะนั้นการหยุดชะงักมันไม่ใช่เฉพาะของพวกเรา นะครับในกลุ่มปิโตรเคมีคอลเองที่เขาจะต้องการขยายโรงงานต้องการที่จะอ่า maintenance นะครับต้องการที่จะปรับปรุงกระบวนการผลิตพวกนี้มันลามไปหมดช่วยลงมาเร่งรัดดูปัญหานิดนึงนะครับว่าอ่ามันจะเร่งรัดกระบวนการอย่างไรให้มันจบโดยเร็วที่สุดต้องย้ำว่าขอให้โดยเร็วที่สุดนะครับก็ต้องฝาก ท่านท่านทั้งหลายด้วยนะครับ